ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดหนาตึกเลย
ครับ
สี่ปีได้วะครับนี่
ว่ากันได้สองปีแขวสองครับ
อ๋อทีโต
เขาว่าลูกเบิ้ม
ลูกเบิ้มมีใบมีหลอดเพิ่นบ่ล่ะ
ไว้เปื่อยว่าสั่นเบิ้งในตาเอาหรอกครับ
ใบเปื่อย หมูเขาว่าลูกเบิ้ม
พระเจ้าไปร่วมประกวดอยู่นี่ก็เจอนี่
อืม
เนี่ยเราเขาโรงพยาบาล
ก็เลยก็เลยเปลี่ยนต้องขาย
เนี่ย
โอ้ยาวได้นี่นะครับเนาะแข้งขามันดีได้นี่เนาะ
โอ้ขี้ก็ได้
เนาะ
ขึ้นขี้ก็ได้
สองปีกว่าว่าติ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจราคา งัวควายครับอยู่ตลาดนัด โคกระบืออำเภอโซ่พิสัย
แม่น
จังหวัด จังหวัดบึงกาฬพี่น้องครับ
บึงกาฬบึงกาฬ
ตลาดตรงนี้เพิ่นก็เปิดทุกวันทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
ครับยามมื้อเช้าพี่น้องสวยๆมากก็ไหว้ครับ ตลาดบ่ใหญ่พี่น้องจำเห็นนี่แหละครับนี่ ครับมีงัวมีควายมาเอาของพ่อเบ้าก่อนครับพี่น้อง พ่อเบ้ามีจักตัวพ่อเบ้ามื้อนี้ สอง
มีสี่ตัวครับมีแต่ควายเถิก
อ๋อมีแต่ควายเถือกเลย
ครับ
เอาผู้ใดสิเอาไปใส่
เออ
ไปใส่เสาลงหลุมเนาะพ่อเบ้าเนาะ
เนื้อขักปะอย่างนี้
เอาตัวใดก่อนนะพ่อเบ้า
ทั้งสองตัวคู่นี่แหละครับ
แยกแยกแยกตัววะ
แยกก็แยก
เออแยกก็แยกขายกับ
เออ
เออ
ขายสองก็ขาย
เอาเอาตัวนี้ก่อนเท่าใดพ่อเบ้านี่
ตัวนี้วะ
ครับ
ตัวนี้ห้องห้องตัวละเท่าห้าเลยนี่
โอ้ตัวละเศร้า
คู่นี้ว่าห้าสิบ
ตัวละเศร้าหาห้องไว้หาสิบเนาะ
ครับผม
สูงประมาณร้อยเศร้า
ว่า
เศร้าสี่เศร้าหาได้บ่พ่อเบ้า
ครับประมาณนี้แหละ
กล้วยก็อยู่วางสองปีกว่าไปหาสามปีเนาะ
เออ ครับสองปีกว่า
เออสำรวจราคาพี่น้องมึงน้ำนะครับถือแพงสำไหนเอาเอาตัวต่อไป
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวเถิกอีกตัวที่สาม ตัวนี้เท่าไรพ่อเบ้านี่ตัวนี้น่าจะได้ร้อยสามสิบอยู่
พาดไว้พาดไว้อันสี่สิบห้า
อ๋อสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
น่าจะร้อยสามสิบอยู่นะพ่อเบ้านี่เนาะ
ได้ได้อยู่แล้วครับ
สามปีกว่าหรือสี่ปีแล้วบุนี่
ประมาณนี้แหละ
สี่สิบห้าเนาะพ่อเบ้าเนาะเอาอีกตัวนึงตัวใดบ้านี่
ประมาณ นี่แบบนี้
เอาตัวนี้บักเถิก
อันนี้ตันทึก
สองปีกว่าสามปีคือกันนี่หนาตึกเลยตัวนี้ตัวนี้เท่าไรพ่อเบ้านี่
ดูดูเลย ครับ บางนาทึกเลย ห้องไว้สามสิบ
ห้องไว้สามสิบเนาะโอ้กล้วยถือลงหลายแล้วจุมือเนาะ
ครับผม เขาไว้แต่เก่ามาสามสิบห้าสามสิบหกคนแล้ว
พูดแล้ว อ่าเบอร์โทรศัพท์พ่อเบ้า
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเก้าสอง
ครับ
สองศูนย์หกห้า
เอามันมาได้อพ่อเบาเด้อ
โอเคครับ
อันผู้ใดจะขายก็ติดต่อเบอร์นี้แหละเนาะ
ครับครับผู้ใดจะขายติดต่อเบอร์นี้ได้
เออครับอ่ามันมาพ่อเบาครับ
ครับผมครับ
ต่อไปพี่น้องวันนี้เจ้าในห้อยหยังก็
สองตัวครับ
เจ้าในห้อยหยัง
ไอ้นี่หอยสมพรครับ
ในห้อยสมพร
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
เจ็ดหกสอง
ครับ
หกสองหกสาม
ของพ่อเขียวนี่บอกแม่นบ่ลูกชายพ่อเขียวแล้วเนาะ
ครับครับแม่นครับครับครับ
เมียเราบ่มานำบ่มื้อนี้เลี้ยงหลาน
มากัน บ่มาครับยายอยู่กับหลานครับ
เอาตัวแรกก่อนพี่น้องตัวนี้เท่าไรตัวนี้
นี่ห้องไว้ที่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพี่น้องสูงประมาณร้อยยี่สิบแปดไปหาร้อยสามสิบ
แม่นใกล้จะออกลูกแล้วเบิ้ง
อ๋อมีท้องบ่นี่
นม มีท้องครับ
จักปีละเฮ้ยจะหัววะ
เว้ยตัวนี้ก็ดีมันสามปีกว่านะเบิ้งแล้ว
สามปีบ่เกินประมาณสามปีสี่ปีนี่เนาะประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้แหละสามปีสี่ปีละ
ครับผู้ใดทุนหน่อยพี่น้องตัวนี้ก็อ้างไงของเราอยู่เด้
ต่อรองเลยคือเขา
ต่อรองได้เบิดมือ
ห้องผ่านนี่ซื้อ
ต่อรองได้เบิดมือ
ต่อรองในเบิดมือครับ
อ่า
ใกล้ไก่เบ้ากัน
อ่าคุยกัน
คุยกันได้
ในห้อยส่วนทั้งอัน
ต่อไรนะครับ
พอไล่ผลส่วนทั้งผลพี่น้องในห้อยเขียวลูกในห้อยเขียว
ครับ
ในค่อนเรา โอเคก็ได้ก็ฮือว่างัน
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่เจ็ดเนาะ
ครับ
เอาตัวต่อไปครับวันนี้ กล้วยทองพี่น้องเดี๋ยวนี้
คุยของเป็นตะเลี่ยง
ตัวนี้ก็ ลูกแรกในท้องบัดนี้หรือหรือว่าท่านมีท้อง
ของอ่อนๆครับตัวนี้
ท้องอ่อนๆกับพ่อบ้านๆด้วยกันนะดิ
ครับพอบ้านด้วยกัน
อันนี้ก็อยู่ว่างร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบแปดพี่น้องนี่
ดูที่กัน
ท้องแรก
ตองแรกครับ
ท้องอ่อนๆพี่น้องนี่
หน้าสวยโหนกนุ่นดี
แต่ว่าหางดอกเด้อ
นี่หางขาวไปหน่อยนึง
เออผู้ใด กระลำ
เออ
ถ้ามีเอียงก็เอินแต่เอินหางดอกตัวนี้
ครับ
ห้องไว้เท่าใด
อันนี้ก็ สี่สิบหกครับตัวนี้
สี่หมื่นหกพี่น้องตัวนี้
กันทั้งคู่กับห้องไว้เก้าหมื่น
เอ่อต่อรองได้ตลอด
ต่อรองไหนคือเก้า
ต่อรองได้หมดมือ
ต่อรองไหนเบิดมือครับ
อ๋อโอเคครับ มันหวานครับ
ครับผม
อ๋ออีกตัวหนึ่งพี่น้องโอ้มือนี่มีแต่ขั้วเถือกไหล บ่แม่นร้อยสี่สิบอยู่บ่ครับนี่
บ่ครับร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดหนาตึกเลย
ครับ
สี่ปีได้บ่ครับนี่
ว่ากันได้สองปีแขวสองครับ
อ๋อทีโต
เขาว่าลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มมีใบมีหลอดเพิ่นบ่ล่ะ
ไว้เปื่อยว่าสั่นเบิ้งในตาเอาหรอกครับ
ใบเปื่อย หมูเขาว่าลูกเบิ่ม
เขาเจ้าไปร่วมประกวดอยู่นี่ก็เจอนี่
อืม
เนี่ยเราเขาโรงพยาบาล
ก็เลยก็เลยเปลี่ยนน้องขาย
นี่
โอ้ยาวได้นี่เนาะครับเนาะแข้งขามันดีได้นี่เนาะ
โอ้ขี้ก็ได้
เนาะ
ขึ้นขี้ก็ได้
สองปีกว่าว่าติครับ
นี่ได้แขวมัน
อืมเอาวงแขวเด้อ เอาหัวตะแขว
เกียร์สอง
ครับ
ได้คู่
ครับ
คู่
งามอยู่พี่น้องตัวนี้
คู่ห้องขี้ก็ได้
ห้องไว้
ห้องไว้ จะได้แม่เจ็ดเจ็ดครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดเพื่อสองปีกว่า
ครับ
เจ้าในห้อยยังเอา
ห้อยปีครับ
ในห้อยตีเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สามเจ็ดศูนย์
ครับ
สามเก้าศูนย์ศูนย์ครับ
ครับในห้อยทางไหนฮึ
ห้อยตีครับ
บ่ในห้อยบ้านทางไหนนะ
อำเภอบ้านม่วงครับ
มาจากบ้านเมืองนะครับเนาะอ๋อ
ครับหางดี ดากดี
ครับ
แข้งขาดี
มันน่าตัดเลยเนาะเนี่ยเขาเนาะหากันเนาะ งามครับงามครับอ๋อโอเคครับมันมันครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ในห้อยเตี้ยพี่น้องวะนี่
ครับผม
ในห้อยเตี้ยมือนี้เอาขั้วมาจากโค้มจากโตมือนี้
ออกมาหาตัวครับ
นี่เอาใน
แม่ลูกแม่ลูกดอนเพื่อเผือกครับเพื่อเผือก
ขั้วเผือกนี่สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า
แม่นครับ
จักลูกแล้วขั้วเผือก
ลูกแรกครับนี่
ลูกแรกเราในท้องก็ว่างบ่
ครับ
โอ้
ลูกกับตัวแม่ย่างดีครับ
ลูกกับลูกตัวแม่ย่างดีเนาะ
ครับผม
ขาดแต่น้ำเลี้ยงแค่นั้นเนาะ
ครับผม
ไปฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงให้
ครับแมนแมนครับ
ขุนยาจังหน่อยนี่โอ้ยงามปานยังนี่เนาะ
โอเคเลยครับ
ครับ ห้องไว้เท่าไรคู่นี่
ผมอยากอยากเจ็ดสิบเจ็ดครับ อยากต่อรองได้ครับ
เจ็ด เออเอาเบอร์โทรศัพท์ก่อน
ศูนย์แปดสี่
ครับ
ศูนย์แปดสี่สามสามสี่สี่สามสองแปดครับผม
ครับติดต่อได้ตลอดเวลา
ครับผม
สิขายก็ติดต่อได้
ครับผม
ทั้งหลังละบาดนี่ตัวไหนเนื้ออีกวันนี่
คมดำนี่กับแม่นครับ
ก้มดำดันลูกนั้นลูกเพิ่นบ่น่ะ
ครับผม
โอ้คือส่งลูกดีแท้แม่นี่
ครับลูกกับตัวแม่ครับ
โอ้
กล้วยสีเหล้าครับ
ลูกดอก
ราคาหกสิบหกอยากต่อรองได้
ปีดอกเล่าพี่น้อง แม่เพิ่นมีท้องมาบาดนี่
มีได้ที่หาเดือนนะครับ
พ่อกับบ้านบ้าน
ครับผม
ห้องไว้
หกสิบหกครับ
หกสิบหกพี่น้องนี่
ครับหกหมื่นหก
ครับโอ้ผู้ใดทุนหน่อยแล้วครับเนาะ
ครับผม
เป็นได้เอาไปเลี้ยงอยู่ของเรานี่
ครับ
เมื่อแล้วมันว่าของเจ้า
ยังบอกพอพันครับ
อ๋อบักเขือกไงวันนี้พี่น้อง
ครับผม
เขือกไงดีห้องไว้ก่อนถามราคาก่อน
ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสอง
ครับห้าหมื่นสองพันห้าร้อย
ห้าหมื่นสองอยู่ประมาณสี่สามปีแล้วมั้งนี่นะมึง เติม
เพื่อสามปีนี่แหละครับ
สามปีเนาะครับเนาะ
ครับผม
สูงร้อยสามสิบได้เด้นี่จะวัดมาบ่
แมนครับแมนแมน
ตัวใดจะไปคุ้มฝูงพี่น้องนี่
ครับ
งามอยู่ถาดเขาคนงามดีเนาะ
ครับผมหนาเปิดครับ
เออน่าเปิดเนาะ เอาโอเคในห้อยเตี้ย
ครับผมสวัสดีครับ
มันหมานนะครับเด้อ
ครับผม
ไปไปใกล้ๆของพ่อแหล่ครับเจ้าของสนามพี่น้อง เราได้คุ้ยเผือกว่าตัวหนึ่งวันนี้
อืม
เขาเจ้าบอกว่าซื้อขึ้นตัว
บัว
เออ <laughs> ไปแหล่ไปซื้อพี่น้องเขาเจ้ามาขอซื้อขึ้นเมียมาถือว่าดี เออแต่ก็ได้กำไรอยู่แม่นบ่
<laughs>
สี่พันหรือสามพันบ่แหล่
เอ้สองพันกว่า
คือสองพันกว่าเอาตัวนี้เท่าไรกันนี่ตัวนี้
ตัวนี้สามสิบห้านี่
ห้องไว้สามสิบห้าได้ประมาณปีกว่าหรือสองปีคนแรกนี่
ปีกว่านี่ล่ะ
ปีกว่าสูงร้อยสามสิบได้
ไอ้สนสองปีไอ้สนสูงร้อยสามสิบกว่าอยู่
สองตัวตัวผู้นะครับเนาะ
อ่ามันนี่แหละอ่าพ่อผู
ผู้ใดมักเนาะเอาเบอร์พ่อแหล่เอา
อืม ศูนย์หกสี่หกหกสาม
ครับ ครับ
เก้าแปดสามแปด
ผู้ใดสิมาขายงัวขายควายอยู่ตลาดพ่อแหล่ก็ถ้าบ่ได้ขายฟรี
อืม อ่า
ถ้าได้ขายคิดตัวละจักบาทพ่อแหล่
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
อืมนี่ตัวหนึ่งนี่สี่สี่หมื่นนี่บักดำไง
เอา ครับครับ
นี่บักดำไง
อันนี้ก็แม่นบ่
แม่นนี่
เอาว่าหันคนละเจ้าหรือเจ้าเดียวกัน
นี่พวกเจ้า
โอ้อันของพ่ออันนั้นเนาะ
นี่นี่ของตูเบ้า
ของพ่อใหญ่เบ้าอันนี้สี่หมื่นที่ครับนี่
ครับ สี่หมื่นบักนี่
สี่หมื่นตัวนี้เนาะสูงร้อยสามสิบคือกัน
อืม
สองปีกว่าเนาะ
ห้อยร้อยสามสิบกว่าอยู่บักนี่เลยสามสิบ
เออครับครับเอาโอเคพอแล้วมันมานะครับเด้อ
ครับครับ สิบห้านี่นะแม่ลูกนี่ทับแล้วสามเดือนนะ
ของพ่อแหล่แล้วพี่น้องว่าหันคุ้ยตัวนี้งัววะนี่
มีใบพร้อม เออเอองัวนี่นะของจะ
งัวห้องโคมนี่เลยบ่
อ่าครับโคมนี่เลยเนี่ย
เท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าเนาะ
อืม มาถ่ายลงเลย
ลูกตัวเมียอีก
งามลูกลูกซ้ำแม่สมแล้วลูกมันน่ะ
โอ้ลูกผสมแล้วบ่นี่
สมแล้วสมโตลูกมันน่ะ
อืม
แม่ แม่แล้วก็สมนั่นแล้วนี่ใบ
ผ่านรอบไปนี่
ใบใบพานแล้วเขาว่าน่ะ
โอ้มีใบมาพร้อม
ใบพร้อมเนี่ยเขา
จะเลียดหกแปด
อืมนี่น่ะ
เนี่ย มันเป็นแม่หรือพอ
พอมันนี่น่ะ
บ่หมายถึงว่าผสมลูกหรือผสมแม่
สมผสมแม่นี่น่ะ
โอ้เคเคหกแปดเนาะ
อ่า
เอาผู้ใดสนใจงัว
ประกาศมาซื้อเลยเนี่ย
ครับงามของเราไปพัฒนาต่อได้เนาะ
อืม
งามทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ
งามทั้งแม่ทั้งลูกนี่
เอาโอเค
เจ็ดสิบห้าต่อกันได้คารถเขาเรือส่งให้
อ่า ครับส่งฟรีเลย
นี่นะ เอาไหมเจ็ดสิบห้านี่
ไม่ห้อยตุกพี่น้อง มีงามอยู่ผู้เดียว ผัวก็มาคุ้มน้ำพื้นผัวเราอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น
ผัวมาเขากล้องกับบ่มา
ผัวกับ เรามีมาตัวเดียวแตะก่อนที่เป็นควายนะนางเนาะ
จ้า
อันนี้มันเป็นอีหยังบ่ามันบ่
อ่าบาซินบาซินผสมบามันมันก็เลยออกมาเป็นส่วนแบบนี้
เป็นลูกกระทบลูกกระทบเนาะ
ค่ะ
อืม สูงโอ้ประมาณร้อยหกสิบบ่นางนี่
จังว่าประมาณนี้ได้สูง
มีลูกมีเต้าวะนี่
มีลูกสองโตค่ะแต่ว่านี่ท้องว่างอยู่
ท้องว่างอยู่มีลูกมาแล้วสองตัวเนาะ มันจะออกบาซินไปเนี่ยแล้วหลายเติบเนาะลูกกระทบเนาะลูกกระทบผสมกับบาซินเนาะ
ค่ะ
สิครับโอ้ยงามครับ นมเพิ่นเนาะ
ลงกันใหญ่ตรงลง
ใหญ่เนาะห้องไว้เท่าไรนั่งนี่
ห้องไว้หาสิบเอ็ดจ้ะ
อ๋อบ่บ่บ่แพงเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกสองสี่แปดหกศูนย์สี่ห้าแปด
ครับมามันมานะลูกเด้อ
อ่า
โอเคครับครับครับ
เอาอีแดงก้อนอีกแล้วนะครับ
โอ้อันนี้ลำปีสกินหัวจะหายบ่นี่
หายแล้วเรียบร้อยครับ
อันนี้เป็นลูกกระทบบ่ครับนี่
ลูกกระทบแน่ครับ ท้องว่างพร้อมทับแล้ว
อืม ท้องว่าง
ครับ
ท้องว่าง
ท้องว่าง
อ๋อ เป็น ได้จักลูกเหรอครับนี่
งวดสาวนี่ครับว่าท่านได้ลูก
ก็อยู่ว่างสองปี
ครับสองปีหน่อยๆละ
ครับเขาจะบ่คุณเขาเนาะทั้งนี้เนาะบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ห้องไว้
ห้องไว้สามหมื่นครับ
ทวนเลย
ครับ
เอ้ย
โตได้หน่อย
ต่อได้หน่อยๆในห้อยทั้งไหนคือครับ
ๆนะ
ในห้อยทั้งไหนคือ
เอาให้เสียแดงพ่อเจริญครับ
โอ้เสียแดงเฮานี่เนาะ
ครับผม
อันมีอีกบ่นี่
นี่ครับนี่แม่นี่ครับ
อ่าเบิ่งอีกตัวต่อมาครับนี่
อ่าอันนี้เปิดสามสิบสามครับ
ตัวเดียวเปิดในสายที่สามทองว่าตัวนี้
เอออันนี้ก็ท้องว่างกันในลูกนึงแล้วครับแต่ว่าท้องว่างลูกมันขายออกแล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับ
กำลังขึ้น
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์
นี่ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์
ครับ
ห้าสองสองแปดเก้า
เข้าไปแต่ทางงัวอย่างเดียวบ่
ครับไปทางงัวอย่างเดียวครับ
คุ้ยบ่ซื้อถ้าพี่น้องผู้ใดจะขายงัวก็ติดต่อเสียแดง
ครับผม
พรเจริญได้
ครับผม
ราคาให้จนพอใจ
ครับผมราคาให้จนพอใจ
ครับ อ่าอันนี้ถ้าซื้อก็ส่งพร้อมแม่นบ่นี่
ส่งพร้อมครับมีรถส่งพร้อมครับ
ครับเอามันมาเด้อครับเด้อ
ครับผมโอเคครับค่ากาแฟครับนาย
ครับขอบคุณครับโอ้ได้หอดค่ากาแฟพี่น้องเลยมื้อนี้ ต่อพี่น้อง อันนี้ห้อยหยังเจ้าอ่ะ นี่ห้อยหยังอ่ะ
หอยตาหอยตา
นี่ห้อยสา
ตาตา
โอ้นี่ห้อยตาบ้านนี่ไส
น้องลาดครับ
โอ้น้องลาดบ้านให้ใกล้ๆโอ้ผมเห็นลงเฟียดขายเฟียดเหมือนเจ้านี่บ่
ครับ
ขายอยู่ในเฟียดมีจักตัวมื้อนี้
มื้อนี้เอามาคู่หนึ่งครับแม่ลูก
โอ้เมียลูก
ครับในทอง
ห้อง ห้องไว้เท่าไหร่นี่ห้องไว้
ห้องไว้สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองแต่ว่าเมียเพิ่นนี่มีมีท้อง
มีทองมีทอง
โอ้ลูกนี่ก็บ้านๆบ่ตัวนี้
ลูกบ้านเฮาลูกบ้านผสมพอคุ้มฝูง
อ๋ออ้าวเบอร์โทรศัพท์ในห้อยตาศูนย์ บ่เกลือว่าประกาศขายบ่พอแล้ว
ขายขายเครื่องประกาศขาย
เอา
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกหกแปด
ครับ
สองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ่าครับบ้านหนองลาดเนาะครับเนาะ
น้องลาดเนาะครับ
อ่ามันหมานเด้อครับเด้อ ว่าจังไง จักแล้วบ่ฮู้คือกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านพ่อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ